สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราจะพาไปดูกาแฟกันที่จังหวัดชุมพรกันนะครับ
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นกาแฟอะไร ตามพวกเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราได้มาอยู่ที่จังหวัดชุมพรแล้ว ผมจะพามาดูของดีของจังหวัดชุมพรนะครับ นั่นก็คือเมล็ดกาแฟที่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์นะครับ
อันนี้จะเป็นเมล็ดกาแฟที่ นำที่ชาวบ้านเขาเอามาขายแล้วเราล้างแล้วค่ะ มาตากไว้ก่อนจะสี ก่อนจะสีกาแฟค่ะ เข้าไปดูข้างในก็ได้ค่ะ
เข้าไปดูข้างในดีกว่า
มันจะร้อนๆหน่อย อืมหอม เขาตากไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ แล้วค่อยไปสีจับได้
โคตรโกงเลยอ่ะ
เอาไป
อ๋อพี่คะที่นี่เรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นโรงตากเมล็ดกาแฟค่ะจากพลังงานแสงอาทิตย์
อ๋อ อ๋อ แล้วเสร็จทีนี้เขาไปทำยังไงต่อครับ
เมล็ดนี้อะคะเมื่อ เขานำกาแฟมาขายค่ะลอยน้ำเสร็จเป็นเม็ดสดสีแดงเขาก็มาตากในโรงหนึ่งสัปดาห์ค่ะ แล้วก็นำเมล็ดเนี่ยไปสี ด้านหลัง
โอเค ต่อไปเราไปดูโรงสีกันเลยนะครับ
ข้างหลังเหรอ
ใช่ใช่อยู่ฝั่ง
โรงสีจะอยู่ข้างหลังนะครับ
ใช่
สีได้ประมาณกี่กิโลได้ครับ
เดือนหนึ่งเราจะเอามาสีอยู่ประมาณสองรอบรอบละ อ่า สามถึงสี่ร้อยกิโล แล้วแต่ออเดอร์ลูกค้า
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
แล้วก็อันนี้คือแล้วก็กระบวนการต่อไปก็คือมีการคัด
แยกกับเครื่องนี้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
มันจะแยกเบอร์ อันนี้คือสีออกมาเฉยๆแล้วก็มาแยกเบอร์ อ่าหนึ่งถึงสี่อีกรอบหนึ่ง
อืม
แล้วกากพวกนี้ที่ที่ ที่ ลงมาตรงนี้คือสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
ก็เขาเอาไปทำปุ๋ยหมักทำอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ สามารถทำเป็นรายได้เพิ่มหรือไม่ก็เอาไปปลูก เป็น ปุ๋ยได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หลังจากที่เรามาจากโรงสีเมล็ดกาแฟกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการคัดแยกเมล็ดกาแฟ ซึ่งตอนนี้ด้านหลังผมก็จะเป็นการคัดแยกเมล็ดกาแฟครับเชิญ
พี่ครับแล้วพอเวลาแยกเอ่อเมล็ดกาแฟนี่คือจะสังเกตได้ยังไงครับว่า อันที่ดีหรือว่าอันที่ไม่ดี
ดูที่มันแตกแล้วก็ดำ
อ๋อ
ตอนนี้ก็แตกเสีย
อืม
เมล็ดที่ อันนี้จะเป็นเมล็ดที่ดำแล้วก็เมล็ดที่เสียนะคะ
ตอนนี้นะครับหลังจากที่เรามาจากโรงคัดแยกเมล็ดแล้วนะครับ เราก็มาที่โรงคั่วกาแฟครับ
ค่ะพี่
นี่ก็คือเครื่องคั่วเมล็ดกาแฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันมีวิธีการทำงานยังไงอะคะ
แต่ที่เราคัดเลือกจาก เราคั่วเมล็ดกาแฟค่ะจากตรงนี้ ห้าถึงหกกิโลอะค่ะ พอคั่วเสร็จน้ำหนักจะได้ประมาณสี่กิโลครึ่งน้ำหนักมันจะหายไปครึ่งกิโล
อ๋อครึ่งกิโล
ใช้ เวลาคั่วประมาณยี่สิบนาทีค่ะแค่นี้
อืม
พอคั่วเสร็จความ น้ำหนักอะค่ะมันจะลดไปอีกสักครึ่งกิโลประมาณนี้
อืม ก็คือคั่วห้ากิโลก็จะได้ประมาณสี่กิโลครึ่ง
ใช่
ครับแล้วได้ข่าวว่าเครื่องนี้มาจากต่างประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมาจากประเทศตุรกี
อ๋อมาไกลเลย
แล้วอันนี้ทำแบบไหนอะครับ
อันนี้มันเป็นกาแฟคั่วเข้มดูจากสีได้
และนี่นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการแพ็ค เมล็ดกาแฟนะครับ ซึ่งทางวิสาหกิจชุมชนไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปศึกษาดูงานนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กันที่จุดชมวิวของมัสซีแล้วนะครับ ที่จังหวัดชุมพร เดี๋ยวเราจะไปดูร้านกาแฟสดกันเลยนะครับ
ตำบลถ้ำสิงห์หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร มีสภาพภูมิประเทศและสภาพอากาศที่เอื้อต่อการปลูกกาแฟ จึงทำให้ตำบลถ้ำสิงห์แห่งนี้ กลายเป็นแหล่งปลูกกาแฟโรบัสต้าชั้นดี ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดชุมพร และเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิต เกษตรกรสวนกาแฟบ้านถ้ำสิงห์จึงได้รวมตัวกันก่อตั้งวิสาหกิจชุมชน กลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์ขึ้น เพื่อแปรรูปเมล็ดกาแฟสด เป็นกาแฟคั่วบดและกาแฟสำเร็จรูปพร้อมชง เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าด้วยการสร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมา ปัจจุบันวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์ดำเนินธุรกิจมาจนเติบโต ขยายเป็นธุรกิจแบบครบวงจร ตั้งแต่การปลูกที่เน้นการปลูกแบบผสมผสาน เพื่อให้มีรายได้เลี้ยงสมาชิกได้ตลอดทั้งปี
นี่นะครับเราจะมาถามความคิดเห็นสำหรับคนที่มากินกาแฟถ้ำสิงห์กันนะครับ สวัสดีครับ ขอสามคำเกี่ยวกับกาแฟถ้ำสิงห์หน่อยครับ
มันหอมหวานครับ
ขอบคุณครับ
อ่าพี่ครับพอดีผมจะมาสัมภาษณ์ว่ากาแฟที่เนี่ยมีจุดเด่นยังไง
ที่ที่นี่ก็ ก็จะมีรสชาติที่แตกต่างจากที่อื่นเรื่องของ อ่ามีรสชาติ มีกลิ่นที่หอมนะครับ
จากที่ผมได้ศึกษาวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์นะครับ ทั้งกระบวนการผลิตตัวผลิตภัณฑ์มีความสวยงาม และนี่ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลนะครับ ก็จะต้องมีของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนะครับ
ครับอย่างที่เพื่อนว่านะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับ ทางกลุ่มของพวกเราจึงมานำเสนอกล่องสำหรับบรรจุกาแฟที่มีความหลากหลายนะครับ ที่เหมาะที่จะนำไปฝากในเทศกาลต่างๆครับ ซึ่งกล่องอาจจะเล็กไปหรือว่าสีไม่เข้ากับ กลุ่มกาแฟที่นี่ที่ก็อาจจะเอาไปปรับเพื่อให้เข้ากับกาแฟที่นี่ให้ได้ครับ
ค่ะก็ขอบคุณ น้องๆนะคะที่ว่าทำกล่องมาให้ค่ะ
ครับ
ของเนี้ย ถ้าให้ดีนะทำให้ใหญ่กว่าเท่าตัวแค่อีกเท่าหนึ่งของกล่อง เพื่อว่าจะใส่กาแฟได้หลากหลายนะคะอันนี้มันรู้สึกว่ามันยังเล็กไปมันใส่ได้กาแฟดริปชนิดเดียวค่ะ
อืม
ถ้าใหญ่กว่านี้จะใส่ได้ทุกอย่างเลย ค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณพี่มากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแพคเกจจิ้งนี้กลับไปปรับปรุงใหม่ เพื่อให้เข้ากับกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์ให้มากกว่านี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ